สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2568 จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดอรุณราชวราราม วันนี้เนี่ยผมจะมารับปฏิทินแจกจากวัดอรุณนะครับ เพราะว่าเขามีปฏิทินแจกแบบตั้งโต๊ะและก็แบบแขวนด้วยกัน ย้ำอีกทีนะครับ ใครที่มีโอกาสมาวัดอรุณนะครับ คุณสามารถมารับปฏิทินได้ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมนี้หรือจนกว่าของจะหมดครับ และตอนนี้นะครับผมกำลังจะไปรับที่พระอุโบสถนะครับของวัดอรุณราชวรารามไปกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับผมเข้ามาบริเวณพระอุโบสถแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดเห็นเต็นท์อยู่นะครับ ท่านสามารถเดินเข้าไปรับปฏิทิน เพื่อเป็นสิริมงคลได้เลยครับ ปฏิทินแบบแขวนเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ภาพด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย 2 แบบก่อนฮะ ก็จะเป็นพระพุทธธรรมิสรราชโลกธาตุดิโลกครับ เป็นองค์จำลองนะครับ เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถนะฮะของวัดอรุณ ก็จะมีด้วยกันเป็นสีฟ้าสวยสดงดงามมากครับ องค์หนึ่งก็จะเป็นสีทอง และแบบแขวนสีเหลืองนี่ครับตัวรูปก็จะเป็นรูปของพระพรหมวชิระเมธีท่านเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดอรุณราชวรารามนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพระปางสวยสดงดงามมากครับ สีเหลืองก็ดูเด่นดีนะฮะและแบบแขวนสีเขียวนะครับจะเป็นพระพักตร์ของพระพุทธชมพูนุชนะฮะมหาบุรุษรักคณาฮะ ก็จะดูแบบสวยสดงดงามนะ อันนี้ออกเป็นล้อแบบโบราณโบราณหน่อย ซึ่งท่านเป็นพระประธานภายในวิหารของวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ด้วยครับ ส่วนรูปนี้ครับก็จะเป็น ในรัชกาลที่ 9 นะครับ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของเรา แล้วก็บวกกับพระพันปีหลวงนะครับ ท่านมาประกอบพิธีอัญเชิญพระมหามงกุฎนะฮะขึ้นไปประดับยอดพระปางภายหลังจากการบูรณะเมื่อวันที่ 24 กุมภาพุทธศักราช 2511 รูปนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานนะฮะส่วนแบบนี้ครับก็จะเป็นแบบตั้งโต๊ะนะครับ ก็สีสันฟ้าสวยสดงดงามเลยครับ ภายในครับก็จะบอกในปฏิทินที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ในนี้ก็จะเป็นพวกสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นหน้าบันเห็นไหมครับ ในโบสถ์นะครับ ในวิหารแล้วก็จะเป็นลวดลายต่างๆ ของวัดอรุณนะครับ ก็ต้องขอบอกนะครับ ใครที่มีโอกาสมาวัดอรุณราชวรารามนะครับ ท่านก็สามารถมารับปฏิทินได้ที่พระอุโบสถแห่งนี้นะครับ มาที่เต็นท์แบบนี้ก็มาหยิบมาเลือกหาได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ปฏิทินนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ เขาจะเริ่มแจกตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมนี้ จนกว่าของจะหมด และก็เชื่อได้ว่า ถ้าเกิดคุณมาช้าของจะหมดนะครับ โดยทางวัดนะครับจะเปิดแจกตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ ใครที่อยากได้จริงๆช้าหมดอดจริงๆนะครับ เพราะว่าทางวัดสร้างมาจำนวนจำกัดครับ